สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway นับเพื่อนๆมาอัปเดตทางหลวงหมายเลข 2378 นะครับ ถนนเส้นนี้ก็เริ่มจากอำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์มุ่งไปสู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้เราก็เริ่มถ่ายตั้งแต่วงเวียนอำเภอจอมพระนะครับ ถนนหมายเลข 2378 นั้นก็ อยู่ใกล้ๆกับทางหลวงหมายเลข 214 นะครับ แยกออกมาจากทางหลวงหมายเลข 214 แล้วก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ไปสู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะไปเชื่อมกับทางหลวงหมายเลข 219 ครับ ผมถ่ายคลิปนี้ในวันที่ 24 ตุลาคม 2567 นะครับ ถนนเส้นนี้เดิมนั้นเป็นถนน 2 ช่องจราจร แต่ปัจจุบันนั้นถูกขยาย ออกเป็น 4 ช่องจราจรนะครับ บางช่วงเสร็จแล้ว ตีช่องจราจรเสร็จแล้ว แต่บางช่วงนั้นก็กำลังอยู่ในช่วงที่ก่อสร้างนะครับ ดูคลิปนี้ไปด้วยกันเพื่อนๆก็จะเห็นว่าช่วงไหนเสร็จ ช่วงไหนนั้นกำลังก่อสร้างนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกใช้ถนนในการเดินทางนะครับ ในวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ต้นข้าวสองข้างทางนะครับ บางต้นก็ ออกรวงนะครับ เป็นสีทองแล้ว บางต้นนั้นก็ กำลังตั้งท้อง ก็จะให้ความสวยงามนะครับ สีเหลืองกับสีเขียวสลับ กันไปนะครับ ทางหลวงหมายเลข 2378 สายจอมพระสตึก เป็นทางหลวงสายหลักในการเดินทางนะครับ ไปสู่ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ ก็อยู่ในอำเภอสตึกนะครับสำหรับสนามบินบุรีรัมย์ ก็จะเชื่อม จากสุรินทร์ไปบุรีรัมย์นะครับ โดยเป็น ถนนที่เชื่อมโยงระบบคมนาคมทางบกกับทางอากาศให้เกิดความสะดวกกับผู้ใช้เส้นทาง เนื่องจาก ที่เรียนไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าเดิมนั้นเป็นขนาด 2 ช่องจราจร และถนนบางช่วงเป็นคอขวดทำให้เกิดปัญหาในการจราจรโดยเฉพาะช่วงสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับ หรือว่าสะพานบุรีรินทร์ ชื่อสะพานนั้นชื่อเพราะนะครับ ระหว่างจะเป็นสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดสุรินทร์จึงได้ชื่อว่าสะพาน บุรีรินทร์นะครับ ที่ตรงนั้นนะครับถนนกว้างเพียง 7 เมตร และมีอายุการใช้งานมากกว่า 30 ปี ถนนมีความทรุดโทรม เพื่อเป็นการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจระหว่างภูมิภาคให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กรมทางหลวงจึงได้ดำเนินการก่อสร้าง ทางหลวงหมายเลข 2378 ให้เป็น ทางหลวงมาตรฐานนะครับ ชั้นพิเศษขนาด 4 ช่องจราจรไปกลับนะครับ ก็คือข้างละ 2 ช่องจราจร เมื่อขยายช่องจราจรเป็น 4 ช่องจราจรนะครับ ก็จะไม่มีรถสวน การเดินทางนั้นก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงไหลทางนะครับ ก็ขยายออกมาอีก ความกว้างนั้น 2.5 เมตร ตรงเกาะกลางถนนนะครับ มีเกาะกลางถนน ซึ่งการที่มีเกาะกลางถนนนะครับ ก็จะช่วยลดปัญหาการยูเทิร์นที่ บางคนนะครับอาจจะอยากยูเทิร์นตรงไหนก็ยูเทิร์นแต่ว่าถ้าเรามีเกาะกลางถนน จุดยูเทิร์นก็จะเป็นจุดนะครับ เป็น หลักเป็นแหล่งในการยูเทิร์นนั้นเนี่ยครับเช่นตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถยูเทิร์นแบบนึกจากยูเทิร์นตรงไหนก็ยูเทิร์นซึ่ง การทำเช่นนั้นนั้น อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุตามมาได้โดยง่ายนะครับ สองข้างถนนหมายเลข 2378 บางช่วงก็ปลูกอ้อยครับ บางช่วงนั้นก็ปลูกข้าว แต่โดยส่วนมากจะปลูกข้าวครับ การเดินทางในถนนสายอีสานในช่วงนี้ แน่นอนว่าเราจะเพลิดเพลินกับ ความสวยงามของต้นข้าวที่มองแล้วสบายตานะครับ เขียวขจีทั้งสองข้างทางนะครับ บางช่วงนั้นเป็นทุ่งนาโล่งๆกว้างๆสุดลูกหูลูกตา สำหรับลูกอีสานอย่างเรามองแล้วก็สบายตาสบายใจครับ ทางหลวงหมายเลข 2378 นะครับ อัปเดตวันที่ 24 ตุลาคม 2567 โดยช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway จุดประสงค์ของการอัปเดตคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อจะให้ทุกท่านนั้นได้รับทราบนะครับว่าทางหลวงหมายเลข 2378 ขณะนี้นะครับ มีงานก่อสร้างการจราจร ซึ่งบางช่วงก็ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เช่นช่วงนี้ ก่อสร้างเสร็จแล้วตีช่องจราจรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่อีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่จะเข้าอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงนั้นยังมีงานก่อสร้างนะครับ ยังมีรถ บรรทุกแล้วก็เครื่องจักรในการทำถนน เพื่อนๆผ่านไปก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ถนนบางช่วงนั้นเป็นทางต่างระดับนะครับ ก็จะบีบให้เหลือแค่ 2 ช่องจราจร ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงท้ายๆคลิปนะครับ เราจะเห็น บรรยากาศในการก่อสร้างถนนในช่วงที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับ แต่ช่วงนี้ก็วิ่งได้สบายๆ ถนนใหม่ทางเรียบนะครับ แต่ก็จะต้องใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่งั้น อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะว่าบางช่วงนะครับ ก็ยังมีรถชาวบ้านหรือว่า รถ ทางการเกษตรนั้นวิ่งสวนเลนมาอยู่บ้างนะครับ กลางคืนนะครับ มีไฟส่องสว่างแค่บางช่วง บางช่วงไม่มีไฟนั้นมืดมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ผมผ่านมาแล้วนะครับ ช่วงที่ไม่มีไฟนั้นก็ไม่มีจริงๆ บรรยากาศนั้นมืดนะครับ บางช่วงนั้นไม่ได้อยู่ในแหล่งชุมชน ถนนก็ จะมืดเป็นพิเศษนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆนั้นได้รับชม ถนนที่อยู่ใน ระหว่างการก่อสร้าง ซ้ายมือนั้นเป็นปั๊มคาวเทค มาเปิดใหม่นะครับ ตั้งเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ ปั๊มคาวเทค ก็จะเห็นอยู่แค่ปั๊มเดียวนะครับ เพื่อนๆที่มีเงินก็มาซื้อที่นะครับทำปั๊มน้ำมันหรือว่าทำคาเฟ่ก็ได้ เชื่อว่า อนาคตอันใกล้ สองข้างทางของถนนเส้นนี้นั้นจะ มีความเจริญมากยิ่งขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ ที่อำเภอท่าตูมก็แยกออกจากถนนเส้นนี้ประมาณ 20 กิโลเมตร แล้วก็ใกล้กับบ้านท่าสว่างหมู่บ้านที่ ทอผ้าไหมขายในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ใกล้สถานที่สำคัญสำคัญหลายแห่งนะครับ ที่สำคัญถนนเส้นนี้นั้นเชื่อมไปสู่ท่าอากาศยาน สตึกนะครับ ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ที่ตั้งอยู่ในอำเภอสตึก เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปที่ ถนนนั้นที่กำลังก่อสร้างนะครับ ช่วงนี้ก็ถนนเรียบสวยไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงที่เขากำลังก่อสร้างนะครับ ตัดไปที่ช่วงท้ายๆของถนนเส้นนี้เลยนะครับ ช่วงที่จะตัด เข้าสู่ถนนหมายเลข 219 อำเภอสตึกครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เขากำลังก่อสร้าง แต่ก็จะมีป้ายเตือนตลอดนะครับ ว่ากำลังก่อสร้าง เห็นไหมครับ จะมีดินแดงเข้ามาในถนน นะครับ แต่ว่าถนนนั้นโล่งนะครับ สามารถวิ่งได้แล้ว โล่งรถน้อย เนื่องจาก อาจจะ ยังไม่มี ใครรู้นะครับ เขาเลยว่าอาจจะยังไม่มีใครรู้ว่าถนนเส้นนี้นั้นเปิดให้ใช้แล้ว เขาเลยยังไม่เข้ามาวิ่งนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ บางจุดบางช่วงมีรถ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่ ไปหาหญ้าให้วัวก็จะจอดรถเข็นนะครับ บรรทุกหญ้าไว้ข้างถนน บางทีนั้นอาจจะไม่มีสัญญาณเตือนนะครับว่า เป็นรถขนหญ้า เพราะว่ามันสีเขียวเข้ากับหญ้าข้างถนนอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงเช้าเช้ามืดๆนะครับ หรือว่าช่วงตอนเย็นพลบค่ำอย่างเงี้ย จะต้องใช้ความระมัดระวัง ในการขับรถเป็นพิเศษนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมที่เข้ามารับชมการอัปเดต ถนนหมายเลข 2378 สายจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ถึงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่ง มีความสำคัญนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเชื่อม จังหวัดสุรินทร์นั้นไปสู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์สู่สนามบินนานาชาติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยตอนนี้ตัดไปที่ทางหลวงหมายเลข219แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ